สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเพิ่มรอบอกด้วยโปรแกรมแบบ Push และ Pull ครับ รายการ episode นี้สนับสนุนโดย Dina Black High Protein อร่อยโปรตีนสูงสุด สิบสาม กรัม เนื่องจากว่าการวัดรอบอกของเรานั้นนะครับ มันเป็นการวัดเส้นรอบวงของตัวของเรานะครับ ดังนั้นนะครับกล้ามเนื้อที่ห้ามละเลยมากๆเลยนะครับ คือ latissimus dorsi แล้วก็ rhomboids ครับ ดังนั้นนะครับวันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการจัดตารางออกกำลังกายนะครับแบบ push และ pull นะครับในวันเดียวกัน push แปลว่าผลักนะครับ ส่วน pull เนี่ยแปลว่าดึง ปกติแล้ว push เป็นหน้าที่ที่ต้องทำงานค่อนข้างหนักนะครับ แต่ดึงเนี่ยเป็นหน้าที่ที่ทำงานต่อเนื่องและต้องเน้นความอึดสำหรับวันนี้นะครับในการ push เนี่ยเราก็จะใช้น้ำหนักที่ค่อนข้างท้าทายนะครับ แต่สำหรับการ pull หรือการดึงเนี่ยเราจะใช้น้ำหนักที่เบาเพื่อให้หลาย ๆ คนเนี่ยทำได้โฟกัสมากขึ้นครับ กล้ามเนื้อหลังที่ส่งผลหลัก ๆ แล้วเรียกว่ากล้ามเนื้อ latissimus dorsi แล้วก็กล้ามเนื้อ rhomboids ซึ่งหน้าที่หลักของมันนั้นก็คือการดึงเข้ามาหาตัว ปกติแล้วสิ่งที่สำคัญมาก ๆ คือการสร้างความอึดนะครับ แล้วก็การโฟกัส เนื่องจากหากว่าเราใช้น้ำหนักมากเกินไปนะครับ เราอาจจะไม่สามารถโฟกัส squeeze เกร็งกล้ามเนื้อหลังได้เต็มที่ เล่นจำนวนครั้งเยอะขึ้นตั้งแต่ สิบสองถึงสิบห้า reps ครับสำหรับท่าที่ยากที่สุดในการเล่นหลังหรือท่าดึงของใครหลาย ๆ คนนะครับ ก็คือท่า pull up ตัวนี้จะเป็นข้อยกเว้นที่เราสามารถซอยในเซตให้จำนวนครั้งน้อยลง เนื่องจากว่าหลาย ๆ คนอาจจะไม่สามารถดึงข้อติดต่อกันได้ สิบสองถึงสิบห้า rep นะครับ แต่ใครที่ทำได้ก็จะดีมากเลยครับสำหรับใครที่ไม่สามารถ pull up ได้เลยนะครับ ก็สามารถลองทำท่า ที อาร์ เอส row ก่อน หรือว่า horizontal pull up ได้นะครับ ซึ่งด้วยความที่ตัวของเรานั้นมีการเอียงราบลงมาเนี่ยเราสามารถที่จะดึงขึ้นมาง่ายขึ้นครับ ส่วนใครที่มีอุปกรณ์นะครับ สามารถเล่นท่า lat pull down แล้วก็ท่า cable row นะครับ โดยใช้น้ำหนักที่ค่อนข้างน้อย แต่มีการเกร็งกล้ามเนื้อ บีบกล้ามเนื้อให้ได้เน้นๆนะครับ เราจะได้พัฒนากล้ามเนื้อเหล่านี้ได้มากขึ้นครับ ส่วนกล้ามเนื้อที่ใช้ในการดันนะครับ คือกล้ามเนื้ออกหรือว่า pectoralis major นั่นเองครับ ปกติแล้วนะครับในการดันเนี่ยเราจะเน้นที่การใช้น้ำหนักที่ค่อนข้างเยอะ เพื่อให้เรา explode หรือว่าเกิดแรงระเบิดได้นะครับ จะแนะนำประมาณ แปดถึงสิบสอง rep หรือใครที่อยากจะเล่น สี่ถึงหก rep ก็สามารถทำได้ครับ เราสามารถทำท่า bench press หรือว่า incline bench press ได้นะครับ หรือใครที่อยากจะเล่นแล้วต่อด้วยท่า dumbbell press ปิดท้ายด้วยท่า push up หรือวิดพื้นนะครับ เนื่องจากว่าเป็นท่าที่เบาที่สุดครับ การจัดตารางแบบ push และ pull หรือว่าดึงและดันในวันเดียวกันนะครับ มีข้อดีคือทำให้เราสามารถเน้นสร้างความกว้างและความหนาของรอบอกและหลังได้นะครับ โดยเราสามารถเล่นตารางนี้สัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งได้ครับ เช่น เล่นตารางนี้วันจันทร์และเล่นตารางนี้อีกทีวันพฤหัส โดยที่เหลือสามารถนำไปเล่นขาไหล่หรือว่าท้องได้ครับ ในการจัดลำดับท่านะครับ เราสามารถเลือกท่าหรือส่วนที่เราด้อยขึ้นมาก่อนได้นะครับ เช่นคนที่อกไม่ค่อยใหญ่หรือว่าแรงอกน้อยนะครับ สามารถเล่นท่าอกก่อนแล้วค่อยไปเล่นท่าหลังได้นะครับ สำหรับ episode นี้ต้องขอขอบคุณดีน่า Black High Protein ใหม่ หนึ่ง กล่องมีโปรตีน สิบสาม กรัม เหมาะมากสำหรับเติมพลังหลังยก weight เสร็จ หาซื้อได้แล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น และห้างสรรพสินค้าทั่วไปครับ อย่าลืมนะครับการออกกำลังกายเนี่ยต้องมีสติและทำท่าให้ถูกต้องนะครับโฟกัสกล้ามเนื้อให้โดนจุดที่สำคัญต้องสม่ำเสมอนะครับสำหรับใครที่อยากจะมีเทรนเนอร์ดูแลนะครับสอนท่าออกกำลังกายให้ถูกต้องนะครับไม่บาดเจ็บแล้วก็มีการดูแลโภชนาการให้ไม่ต้องอดอาหารนะครับแนะนำว่าให้มาที่ Fitjunctions นะครับที่นี่เข้ายิมฟรีมีนักกายภาพบำบัดดูแลไม่ว่าจะบาดเจ็บก็มาเรียนได้ครับ